ลัคนาสถิตราศีเมษกับเกณฑ์ชะตาสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน YouTube ของพวกเราว่าถึงเค้าโครงชีวิตสำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเค้าโครงกว้างๆกรอบกว้างๆยังจะมีรายละเอียดอีกเยอะแต่ว่าอย่างน้อยเรารู้เอ่อแค่เค้าโครงมันก็ยังจะดีกว่าเราคลำทางชีวิตเราแล้วก็มืดแปดด้านนะคะก็ลองฟังป้าฟองดูว่าเป็นยังไง เพราะว่า แต่ละลัคนามันมีสอง สิบสองลัคนานะคะสิบสองลัคนาสถิตสิบสองราศีก็จะเป็นลัคนาราศีละอาทิตย์โดยเค้าโครงของ เอ่อ YouTube ของพวกเราตอนนี้นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สี่ร้อยเอ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะป้าฟองเขียนลงในไทยโพสต์ตีพิมพ์ฉบับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เอามาลงเสียงให้ฟังพอได้เป็นแนวทางนะคะ ดูรูปไปด้วยสำหรับท่านที่เรียนโหร ถ้าไม่เรียนโหร ก็ลองฟังดูนะคะ จับใจความเอา ในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ตลอดทั้งปี มีแนวโน้ม ย้ำว่าแนวโน้มนะคะ คุณสุทธิชัยหยุ่นหรือซือแปะสุทธิชัยบอกว่าแนวโน้มนะฟอง อย่าลืมพูดบอกว่าแนวโน้ม มีแนวโน้มเหตุการณ์ใหญ่ในชีวิตทั้งดีร้าย ที่สำคัญที่จะเกิดกับท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษดังต่อไปนี้ แนวโน้มดีมากกว่าร้าย อันแรกนะคะ แนวโน้มดีมากกว่าร้าย เริ่มตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันที่จริงต่อเนื่องมาจาก เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้ว แล้วก็ยาวไปถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะทองของชีวิต ของท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษที่ สิบสอง ปีมีหนึ่งครั้งที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวจะคุ้มครองดวงชะตาได้เต็มที่ ทำให้เหตุร้ายมากกลายเป็นร้ายน้อย ร้ายน้อยถูกปัดเป่าให้หายไป ไม่ว่าดาวอื่นจะรุมทำร้ายเพียงใดก็จะรอดได้ แล้วยังให้ผลดีในส่วนของหัวหน้าเทวดาประจำตัวนี้ด้วย เขาเรียกกันว่าสิงหเกณฑ์ค่ะ พฤหัสจรเป็น สิบเอ็ด กลัคนาของพวกท่านนะคะ เอ่อ เป็นมาตั้งแต่นู่นนะ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า พฤหัสบดีจรเป็นสิบเอ็ดกับลัคอ่าเป็นเรื่องสำคัญมากทางโหรถือว่าเป็นเกณฑ์สำคัญสิงหเกณฑ์ค่ะ พวกท่านได้เกณฑ์นี้ ยกตัวอย่างที่ป้าฟองยกให้ฟังสั้นๆตลอดมา พิเภกโหรใหญ่ เมื่อพระรามชนะศึกทศกัณฐ์แล้วก็ยกพิเภกเนี่ยให้เป็นเจ้ากรุงลงกาแล้วพระรามพระลักษณ์ก็ยกทัพกลับเมือง นำ นักรบไปหมดเลยพิเภกก็เป็นโหรครองกรุงลงกามหาบาลยักษาโกรธที่พิเภกอ่ะ ไปอยู่ข้างพระรามแล้วก็ ทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยตาย ยกทัพมาจะฆ่าพิเภกตายแก้แค้นแทนทศกัณฐ์พิเภกรู้ว่าตัวเองตายแน่ตายแน่ตายแน่รอบนี้เพราะว่าขุนพลทั้งหลาย ขุนพลลิงทั้งหลายกลับไปพร้อมกับพระรามพระลักษณ์หมดแล้ว ก็เป็นโหรนี่จับกระดานชนวนมาดูดวงชะตาตัวเองเออช่วงนั้นพฤหัสเป็นสิบเอ็ดกับลัคเออรู้ว่าจะไม่ไม่สิ้นชีพสังขาต้องมีคนมาช่วยคือรอดไงคะรอดรอดรอดนะคะ ปรากฏว่าหนุมานเหาะด้านเมฆมาช่วยเห็นไหมคะพฤหัสเป็นสิบเอ็ดกับลัคนาเนี่ยดีอย่างนี้นี่เองนะคะดาวอื่นรุมทำร้ายเพียงใด มหาบาลยกทัพมาจะฆ่าให้ตายก็รอดได้อีกทั้งเกณฑ์นี้จะบันดาลให้ชีวิตรุ่งเรืองมีโชคลาภตามโฉลกจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้พิเศษต่างๆมีความสุขทางใจ การสังคมจะส่งผลดีให้ มิตรให้ความอุปการะแต่ป้าฟองยกเว้นไว้นะคะมียกเว้นสำหรับท่านที่พฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรนี่ออกแนวร้ายเลยถูกมิตรทรยศหักหลังเออแล้วก็อาจจะเจอเรื่องกฎหมายเอ่อทะเลาะกับญาติเอ่อ มีเรื่องกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนนี่ ถือว่าแต่ละคนก็จะเป็นส่วนน้อยก็แล้วกัน ส่วนน้อยที่พฤหัสบดีเป็นกาลีจรช่วงนั้นก็เลยไม่ได้รับผลดีไปก็ต้องให้โหรของพวกท่านดู เกณฑ์ที่สองแนวโน้ม ร้ายมากกว่าดี เริ่มตั้งแต่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียว โชคดีที่พวกท่านส่วนใหญ่ได้มาจากหัวหน้าดาวดีส่งผลมาตั้งแต่ต้นปีหยุดลง ต่อไปจะเป็นระยะที่พวกท่านส่วนใหญ่จะเจอสภาวะที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้ามุมอับ คุ้มครองดวงชะตาได้น้อย แต่ไม่ใช่ว่าพวกท่านจะไม่เก่งนะ บางทีหัวหน้า เอ่อ เทวดาประจำตัวเข้ามุมอับพวกท่านก็สู้ได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายค่ะ แต่ว่าหัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้ามุมอับเนี่ยจะคุ้มครองดวงชะตาได้น้อย เกณฑ์ร้ายอื่นๆที่รอเกิดอาจจะเป็นร้ายมาก ร้ายมากอาจจะเป็นร้ายแรง วิธีการรับมือเกณฑ์นี้พฤหัสเป็นสิบสองค่ะ คือ อยู่หรือทำอะไรที่ลึกลับหรือปกปิด อย่าให้ใครจับทางถูก เพราะถึงอย่างไรด้านดีตำราของอาจารย์เทพสาริกบุตรก็บอกว่าจะมีชัยชนะต่อศัตรู เอ่อ พฤหัสไม่ทำร้ายใครหรอก ถึงแม้จะคุ้มครองดวงชะตาได้น้อย ท่านก็ไม่ทำร้ายดวงชะตา อีกทั้งเกณฑ์นี้ มีแนวโน้มว่าคนอุปถัมภ์ค้ำชูของพวกท่านอาจจะจากไปไกล หรือไม่พวกท่านเองก็อาจจะพลัดที่อยู่ ถูกโยกย้าย หรือถูกจำกัดเสรีภาพ หรืออึดอัดใจ ทางชีวิตหรือเรื่องในบ้าน หรือการเรียนต่อเรียนต่อระดับสูง มีปัญหานะคะ เช่น บางคนติดโควิดต้องกักตัว บางคนถูกสอบอกหักรักคุด ถูกทรยศหักหลังตูมเลยที่เคยเจอ <laughs> ไม่ใช่แต่เฉพาะราศีเมษพฤหัสเป็นสิบสอง <laughs> ถูกทิ้ง ถูกแฟนทิ้งขนาดรวยรวย แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมาก ตามโฉลกนะคะ พฤหัสเป็นสิบสอง ทรัพย์วิบัติ ค่าคนพลัดกระจัดกระจาย แต่เห็นไหมคะ มียกเว้นส่วนน้อยที่พวกโหรพวกท่านจะต้องดูนะคะ สำหรับท่านที่ระยะนี้พฤหัสบดีเป็นสีจร ผลก็คือแม้จะมีเรื่องใจหายใจคว่ำ ไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่โชคจะช่วยนาทีสุดท้าย หรือท่านที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจร ว้าว โป๊ะเชะ กาลกินีต้องวินาศลาภเหมือนมาศที่หวังไว้มันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะ เอ่อ ทั้งโหรสรรเสริญนัก ว่าคุ้มภัยพิบัติให้อ่ะ เอ่อ แคล้วคลาดจากอันตราย ศัตรูหักโค่นไม่ได้ และโชคทางการเงินผ่านมือเสมอ อย่างที่ว่าอยากได้อะไรก็จะได้ การที่จะรู้ว่าระยะนี้พฤหัสบดีเป็นสีหรือกาลกินีจร หรือไม่โปรดปรึกษาโหรประจำตัวของพวกท่านนะ มันต้องดูทักษะ โหรไทยส่วนใหญ่ไม่ใช้ทักษะ ป้าฟองว่าไม่ใช่อ่ะ เอ่อ เรื่องทักษะนี้สำคัญมาก คนเรียนโหรอย่าทิ้งนะคะ โหรพิญโยพงษ์เจริญก็ใช้ โหรลักษณ์เลขานิเทศก็ใช้ เพราะว่าตำรามัน มัน คือมันจะทำให้โหรไทยทำนายได้แพรวๆมาก แล้วก็จะแม่นมากเกินกว่าที่คิดเช่น เอ่อ ทักษาลัคนาสถิตเมษอย่างเนี้ยอังคารกุมลักษ์อ่ะ น่าจะเป็นได้มหัตกรรมโกลาฤกษ์น่าจะได้เป็นรัฐมนตรี น่าจะได้เป็นขุนพลใหญ่นายทหารใหญ่คุมกำลัง ปรากฏว่าอ่อนระแหนเลยถ้าพฤหัสบดีเป็นกาลกินีกุมลักษ์เนี่ยร้ายนักเอาไม่อยู่ขี้เกียจตัวเป็นขนเลยล่ะแตกต่างกันยังกับฟ้ากับเหวอ่ะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่ใช้ทักษะไปจับเนี่ยมีโอกาสมากที่จะพลาด แต่ว่าโอเคล่ะป้าฟองไม่มีโอกาสดูให้ทุกคนก็เอากรอบใหญ่ๆไปกันแล้วกัน แล้วก็ปรึกษาโหรประจำตัวนะคะ สาม เกณฑ์ร้ายมากกว่าดี ราหูจรยังค้นทรัพย์อยู่ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาการนี้เป็นมาตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูเมืองรัตนโกสินทร์กระเป๋าปลิ้นนะคะ อาการนี้พวกท่านจะเกิดความเดือดร้อนทางการเงิน เสียเครดิต ถูกหลอกลวงหลอกต้ม หรือบางท่านใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ควรใช้ พอใช้ไปแล้วก็เกิดอาการไม่คุ้ม หรือบางท่านเสี่ยงก็อาจจะได้มากเสียมาก หรือคนสนิทใส่ความ ปรากฏการณ์นี้จะสิ้นสุดลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชโย สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษหยุดราหูค้นทรัพย์ หยุดราหูล้วงทรัพย์ชนิดที่ถ้าฐานทางการเงินไม่แน่นกินข้าววัดนอนศาลาห่มผ้าผี <laughs> ท่องไว้เลย ท่านใดที่พระราหูนำหน้าลัคนาหนึ่งลัคนาหรือราหูค้นทรัพย์ ป้าฟองเตือนไว้ ถ้าเกิดการเงินไม่แน่นกินข้าววัดนอนศาลาห่มผ้าผี เมษนี่โดนมาตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยกเว้นแต่ ยกเว้นแต่ราหูเป็นสีจรอาจจะให้ทุกขลาภลาภทุกข์นะคะ แต่มันจะสิ้นสุดลง ราหูค้นทรัพย์ ราหูล้วงทรัพย์ สิ้นสุดลง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ต่อด้วย จบจากราหูค้นทรัพย์แล้วไปไหน เกณฑ์ดีมากกว่าร้าย หลังจากหยุดราหูค้นทรัพย์แล้วคือ ตกหรือได้ตำแหน่งใหม่ หรือสถานะใหม่ ที่จะเริ่มตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปถึงสิ้นปี ช่วงราหูจรทับลัคนา กล่าวโดยสรุปนะคะ พอหยุดราหูค้นทรัพย์แล้วมาทับลัคนาพวกท่านเนี่ย ท่านที่โชคดีอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ เป็นตำแหน่งบู๊ค่ะ ราหูที่เมษนะคะ เอ่อเป็นช่วงที่ต้องบู๊ล่ะ ถึงไม่ได้ตำแหน่งบู๊ก็จะต้องบู๊อสุรินมาศแม้นกุมลักษ์ เมษพฤษภนั้นจากเลิศแล้ว เป็นทหารชาญแกล้วยศกล้ากลางนรงค์แต่ว่าบางท่านไม่ได้เป็นทหารก็อาจจะต้องบู๊หน่อย หรืออาจจะต้องทำอะไรเสี่ยงๆหน่อยนะคะ ท่านที่โชคดีเช่นราหูเป็นสีจรหรือเป็นมนตรีจร ต้องให้โหรพวกท่านดูค่ะ มีโอกาสจะได้ตำตำแหน่งใหม่ ส่วนท่านที่โชคร้าย ราหูเป็นกาลีจร หรือว่าได้ตำแหน่งอื่นที่ไม่เป็นเดชศรีมนตรีเนี่ย ก็มีอาจจะตกจากตำแหน่งอะเออป้าฟองว่าออกอาการอาการ อาการใกล้เคียงกันนะ นะ เอ่อเอ่อตามโฉลกนะคะ ถ้าเกิดตกจากตำแหน่งราหูมาต้องลักแม้นสูงศักดิ์สุราลัยจะจากพรากยศไกลลำบากใจไฟเผาผลาญ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดดีและร้ายกับพวกท่านนี่มีใกล้เคียงกัน มีโอกาสทั้งตกหรือได้ตำแหน่งแต่ย่าว่าไม่ต้องหวั่นใจไปมาก ไม่ว่าจะดีร้ายเพียงใดกับตำแหน่งหรือว่าสถานะใหม่ของพวกท่านในรอบ สิบแปด ปี ช่วงราหูทับลักษณ์นี้ ระวังปรากฏการถูกหลอกใช้ไว้ด้วย ดังนิทานโหรนายพรานหลงป่า นกสงสารพาบินออกจากป่าเมื่อพ้นป่าแล้วนายพรานจับนกมาปิ้งกิน เออแต่เมธอ่ะเขาว่าใจใหญ่เขาไม่สนใจยักไหล <laughs> อยากหลอกเชิญหลอก เออ เพิ่งสังเกตอีกด้วยว่าช่วงนี้พวกท่านจะกล้าหาญผิดสังเกต เพื่อนฝูงมากมาย หรือมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมเข้ามา เพราะว่าราหูจริงๆเนี่ยไม่ใช่กระจอกนะสำหรับพวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษอ่ะ เป็นตัวแทนความโชคลาภด้วยความสำเร็จของพวกท่าน หรือเป็นดาวลาภะของพวกท่านนะคะ เอ่อ บางทีลงทุนหรือเสี่ยงโชคสนั่นหวั่นไหว แต่ก็อีกนั่นแหละ ระวังอวิชชาหรือมืดมัว มองอะไรในแง่ดีเกินไปจนเกิดเรื่องเสียหาย เพราะว่าดาวดวงนี้ยังไงก็เปลี่ยนจากลาภเป็นโลภได้ง่ายมากนี่เตือนเลย เตือนเลยช่วงราหูทับลักษณ์อ่ะ เออ แต่ว่าสำหรับตำแหน่งอะนะ หรือว่าการถูกหลอกใช้หรือว่าการเสี่ยงทั้งหลายเนี่ย คิดไว้นิดนึงว่าถ้าคุมอยู่อ่ะ ถ้าคุมอยู่อ่ะ ราหูมาจากภพโชคลาภและความสำเร็จของพวกท่านนะคะ อย่าให้มันเป็นโลภไปก็แล้วกัน เช่น เอ่อ อยากได้ตำแหน่งแล้วก็ไปวิ่งเต้นที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ แต่ว่ามันมีเรื่องของสถานะที่พวกท่านจะต้องเปลี่ยนไง ไม่ใช่ ไม่ใช่สถานะเดิมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเรา เอ่อ ก็จับตาดูเรื่องตำแหน่งรายได้พิเศษ สังคมที่หวือหวา แล้วก็เรื่องของการเสี่ยงหน่อย เอ่อ ก็ดูกันแล้วกัน ยังไงป้าว่าสำหรับราหูทับล็อกพวกเมษอ่ะ ส่วนใหญ่ดีมากกว่าร้าย อีกเกณฑ์หนึ่ง เป็นเกณฑ์ที่ห้านะคะ เห็นไหม บอกไว้หมดเลย เรื่องใหญ่ๆ ไม่ว่าจะดีร้ายแค่ไหนในชีวิตพวกท่าน ก็ควรจะต้องเริ่มต้นรอบใหม่ด้านการงาน กิจการหลักไปอีกตลอดปีด้วยความหนักหน่วง แบกภาระจนแทบถอดใจ แต่เป็นไปเพื่อความมั่นคงยืนยันนะคะ เหนื่อยลากเลือดละ แต่เป็นไปเพื่อความมั่นคง เอ่อ เพราะว่าอันนี้เกณฑ์พระเสาร์จรเป็นสิบกับลัคนาไง ตอนพระฟอง เอ่อ โดได้เกณฑ์นี้ เริ่ม เอ่อ ย้ายเข้ารับราชการกรมประชาสัมพันธ์น่ะ แล้วก็ได้ใช้อีก สามสิบ ปี แล้วก็ได้บำนาญมากินอยู่ทุกวันนี้นะคะ โดยเกณฑ์นี้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่ประมาณ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าเอาชัดๆก็คืออีกรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็กินเวลา เวลา สองพัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปตลอดปี เช่น บางท่านเพิ่งจะเรียนจบก็เริ่มทำงาน บางท่านเปลี่ยนจากลูกจ้างมาทำกิจการเอง บางท่านไปเป็นลูกจ้าง หรือบางท่านทำงานมานานก็เป็นระยะที่จะวางแผนเกษียณเป็นต้น โดยเกณฑ์นี้พวกท่านคงจะได้ใช้เป็นฐานอาชีพไปอีกนาน เช่นอาจจะรอบ สิบห้า หรือ สามสิบ ปี อาชีพนี้กำลังเป็นของป้าฟองอยู่ หลังจากผ่านไป สามสิบ ปี คือป้าฟองเป็นอาชีพข้าราชการบำนาญไงคะ นอนอยู่ที่บ้านเฉยๆ ก็ได้ หนึ่งพัน บาทละ เออ และในโลกงานของพวกท่านมีจังหวะนะคะ ตลอดทั้งปี ศัตรูใหญ่จะทะเลาะกันหรือรบกัน ทำให้กระทบกับพวกท่านที่ต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้ตามโฉลก ให้เกรงไฟศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ ที่ผ่านผ่านมาที่นั่งหัวเราะกากคือ ป้าฟองเจ้านายผมสองคนรบกัน ผมเดือดร้อนผมไม่รู้จะทำตัวยังไง ป้าฟองว่าก็ทำตัวรีบๆไว้ ทำตัวรีบๆไว้ เออ แถมมีงานต้องแบกและตีฝ่าคราวนี้เนี่ย มันจะเป็นงานสำคัญ เอองานใหญ่ ที่จะนำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้ตามระดับวาสนา เออเป็นคนงานก็ขึ้นเป็นหัวหน้าคนงานแหละรอบนี้ แต่กว่าจะได้รับรองพวกท่านส่วนใหญ่แทบจะโยนผ้าขาวยอมแพ้หรือถอดใจ ตามอาการของพระเสาร์เขานั่นแหละ <laughs> เทพเจ้าแห่งความระทมให้อะไรใครด้านดียากมาก เอ่อ กว่าจะได้เนี่ยก็แทบจะถอดใจแต่พอให้แล้วให้อย่างหนักแน่นมั่นคง ก็ขอให้คิดถึงเป้าหมายคือความมั่นคงนะคะ ของงานคิดถึงระยะยาว เช่นตัวอย่างเมืองรัตนโกสินทร์ ที่ลัคนาสถิตราศีเมษกำลังแบกภาระเรื่องโควิด สิบเก้า สนั่นหวั่นไหวอยู่ตอนนี้เหมือนกัน ในช่วงที่ระยะงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ค่อยจะก้าวหน้าจะนิ่งๆ อึดอึดอึดอื่นอื่นจะถอยหลังหรือกลับมาทบทวนเนี่ยน่าจะเป็นช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งสัญญาณจากป้าด้วยความหวังดีเพิ่ม เมื่อสู้งานไปก็อย่าลืมระวังค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เช่นการเจ็บไข้ได้ป่วยของพ่อหรือแม่ หรือคู่ครองหรือหุ้นส่วน ทั้งหลายในชีวิตด้วย ส่งสัญญาณ ไม่ใช่หลอกล่อว่าอดทนไป ให้ถึงมีนาหกหกนะคะ อีกปีเดียว หลังจากนั้นน่ะพวกท่านน่ะคอยดูเถอะ เรื่องงานน่ะเสือจะติดปีกอ่ะ เอ่อ อดทนอดกลั้นนะ ไม่มีใคร เอ่อ คนไทยไม่มีใครตายเพราะทำงานหนัก คนที่ตายทำงานหนักนี่เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาเรียกว่าโรคคาโรชิ เพราะว่ามิสเตอร์คาโรชิท่านทำงานหนักเลยอ่ะ คนญี่ปุ่นหลังสงครามโลกอ่ะ ท่านตายคาเก้าอี้เลยอ่ะ โอ้โห ป้าฟองอ่านแล้วน้ำตาซึมอ่ะ สู้เหลือเกินนะคะ พอลำบากมา อีกเกณฑ์หนึ่ง เป็นเกณฑ์ที่หก อ้าวโห ป้าฟองให้มากขนาดนี้เลยหรือ อ่า เกณฑ์ลางเริ่มการปฏิวัติใหญ่ทางการเงิน การทำมาหาได้ครั้งใหญ่ครั้งเดียวในชีวิตของพวกท่าน ครั้งเดียวเท่านั้น เรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจของพวกท่าน เริ่มตั้งแต่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลางนำมาแล้ว ก่อนหน้านี้พวกท่านปฏิวัติตัวเอง ตอนนี้ปฏิวัติเรื่องการเงิน เจ็ด ปี ไปจนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเกณฑ์ที่มฤตยูจรเลขศูนย์น่ะ เดินเข้าไปเดินในราศีพฤษภ ดินแดนของการทำมาหาได้ของพวกท่าน โดยเขาลางของการปฏิวัติใหญ่ตัวท่านและสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ที่ปรากฏมาครั้งเดียวเริ่มมาตั้งแต่มีนา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า กำลังจะจบลง ชนิดที่ประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาย้วยให้ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านยืนอยู่หน้าบ้านแล้วท่านจะถามตัวเองว่าชีวิตข้าพเจ้ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เมืองรัตนโกสินทร์ดูง่ายๆเมธอะ รัชกาลของพระมหากษัตริย์เลขรัชกาลยังเปลี่ยนนะบางคนยังคิดไม่ทันอีกนะน่ะว่าเมืองเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วอ่ะพวกท่านจะถามตัวเองว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงชีวิตของข้าพเจ้าแน่นอนหากพวกท่านทำดีมาตั้งแต่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การปฏิวัติตัวเองและสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะจบลงนี้พวกท่านจะประสบความสำเร็จอย่างล้ำเลิศหากทำไม่ดีตัวท่านก็จะล้มลุกคลุกคลาน หลังจากนี้ไปคือลางมาตั้งแต่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกท่านจะเดินหน้าเข้าสู่การปฏิวัติใหญ่ทางการเงินและการทำมาหาได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีในระดับที่เมื่อถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้ว พวกท่านยืนอยู่หน้าบ้านจะถามตัวเองว่าสถานะทางการเงินของข้าพเจ้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ภาคเศรษฐกิจของชีวิตของข้าพเจ้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ปกติแล้วมนุษย์เราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษเป็นมนุษย์ที่ส่วนใหญ่จะมีความคิดริเริ่มชั้นเยี่ยม ชอบทำอะไรก่อนคนอื่นชอบทำอะไรใหม่ๆจึงไม่ค่อยจะ มีปัญหาเกี่ยวกับการปรับตัวแม้แต่เรื่องทำมาหากินที่กำลังรอทะมึนอยู่คำแนะนำก็คือเมื่อท่านรู้สึกว่าอึดอัดไม่ใช่แล้วในเรื่องการทำมาหาได้ต้องรีบชิงเปลี่ยนแปลงก่อน หากท่านไม่เปลี่ยนท่านจะถูกเปลี่ยนถ้าฝืนได้พวกท่านจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดฉะนั้นกล้าปฏิวัติทำในสิ่งใหม่ๆล้ำสมัยยังมีทางรอด แต่ไม่ว่าจะน่าหวั่นไหวแค่ไหน มฤตยูดาวอาเพศนี้โดยพื้นฐาน ก็เหมือนราหูค่ะทางโหรฝรั่งถือว่าเป็นตัวแทนโชคลาภและความสำเร็จของชีวิตของพวกท่านจริงอยู่กระบวนการปฏิวัติทางการเงินนี้อาจจะยุ่งยากเสียหายวุ่นวายในระยะเริ่มต้นในทุกๆรอบที่ทำแต่หวังว่า จะดีเมื่อปลายมือหลังจากผ่านความยุ่งยากในแต่ละรอบในระยะเวลาเจ็ดปีนี้บางทีเปลี่ยนหลายรอบอะเอาแล้วเออเดี๋ยวเปลี่ยนไปทำอันนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไปทำอย่างนี้ ทีนี้มาถึงสำหรับตัวพวกท่านนะคะนี่ดาวประจำตัวของพวกท่านละดวงอังคารค่ะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของพวกท่านป้าแถมให้นิดหนึ่งนะคะวาระสำคัญสำหรับตัวพวกท่านส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เท่านั้น นะคะไม่ทั้งหมดมันมียกเว้นค่ะ ระยะโดดเด่นเจิดจ้าตามระดับวาสนาคือระหว่าง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ระยะที่พวกท่านจะมีโชคดี มีโชคลาภและความสำเร็จของชีวิต คือ เจ็ด เมษายน ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะอึดอัด คล้ายถูกจำกัดเสรีภาพ หรือถูกทรยศหักหลัง ใช้จ่ายมาก อาจจะพลัดที่นาคาที่อยู่ เอ่อ ไปอยู่ในที่ใกล้ๆเกาะ ใกล้ๆทะเล ใกล้ๆน้ำ เอ่อ คือระหว่าง สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยกเว้นท่านที่พระอังคารกำลังเป็นสีหรือกาลกินีจร เกมตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะคะ ระยะที่ยืนได้มั่นคงของปี แต่ระวังอารมณ์ฉุนเฉียวจากศัตรู เอ่อ คือระหว่าง เอ่อ ถูก ถูกแหย่ เอ่อ ถูกทำให้เสียตบะ คือระหว่าง ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อังคารมาทับลักษณ์นะคะ เอ่อ จะถูกแหย่ ถูกยั่วเย้า เอ่อ ถูกทำให้เสียตบะ ระยะที่หาเงินได้มาก อาจจะได้มรดกหรือของเก่า แต่ต้องใช้จ่ายมาก แต่ระวังใจอ่อนกับเพศตรงข้าม จนสุ่มเสี่ยงเกิดเรื่องชู้สาว <laughs> คือช่วง เก้า สิงหาถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาเรียกว่าเป็นช่วงอังคารขี่โคค่ะ <laughs> พระอังคารดาวประจำตัวของท่าน เอ่อ เดินเข้าราศีพฤษภ ซึ่งสัญลักษณ์คือโค เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่อังคารขี่โค มักเมียมักผัวอังคารขี่โคนี่แหละ <laughs> ทั้งโหรก็เรียนโหรแล้วก็สนุกไปด้วย มันไม่ใช่จะเกิดทุกรอบหรอกนะคะ <laughs> กลัวเกิดตอนพฤหัสเข้าภพวินาศน่ะสิ เอ่อ สติสตังหายไปอ่ะ ชีวิตอื่นๆ ชีวิต ด้านอื่นๆ คล้ายจะไม่ก้าวหน้า ทุกด้านน่ะ หรือถอยหลังคือ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในวาระของการจะ เอ่อ ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า ปีเก่าผ่านไปไวเหมือนโกหก ปีใหม่ก็จะมา อ่า ป้าฟองยินดีที่ อ่า ได้ให้หลักและก็คำทำนาย อ่า กว้างๆ เพื่อให้พวกท่านใช้เป็นคู่มือ อ่า ในการเดินทางชีวิตในปีใหม่นี้นะคะ อย่าคิดว่าดวงดาว อ่า เป็นตัวดลบันดาล ใช้เป็นแค่สิ่งบ่งบอก เพราะว่าโหรเทพสาริกบุตรบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของดาว อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของการกระทำ แต่พระพุทธองค์บอกว่าการกระทำ มนุษย์อยากได้ดีก็ทำดี อยากได้ชั่วก็ทำชั่ว เพราะฉะนั้น อ่า อยากได้อะไรเราต้องทำเอง ใช้คำทำนาย ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะแม่นไม่แม่น เป็นเพียง เทียนเล่มเล็กๆในมือในการเดิน สู่อุโมงค์ ของชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ